ชาว่าเอ๊ะพี่ยังไงเรา
ไม่เคยอะค่ะ คือแบบไม่ไม่ได้มาแบบ นั่งโต๊ะคุยกันว่าจะยังไงอะไรเงี้ยไม่ไม่อะค่ะ
เออเออเออ
ก็สบายสบายมันเขาสบายใจเราสบายใจหนูว่าแค่นั้นก็น่าจะพอแล้ว
อย่างอนาคตอะไรเงี้ยเคยมานั่งคุยกันไหมคะกับครอบครัวคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ว่าจะดูแลกันไปยังไงดีอะไรเงี้ย
โห ไกลกว่าอีกอะ <laughs> ไม่ค่ะยังยังค่ะ มีแต่ว่าตอนนี้ละครหนูออนอยู่ค่ะวาสนารัก
โอ้ แสดงว่าตอนนี้คือทั้งคู่คือยุ่งวุ่นวาย
<laughs> ยังกลับมาอยู่
ไม่ทั้งทั้งคู่ยุ่งกับการโฟกัสเรื่องงานเรื่องอะไรเยอะขึ้น
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าต่างคนต่างถ่ายละครด้วยแล้วละครที่ณิชากับพี่โน่เล่นด้วยกันก็เพิ่งจบไปเองค่ะ
อืมอืม แล้วทั้งคือเวลา แยกกันอย่างเงี้ยให้กำลังใจกันยังไงเวลาเหนื่อยเวลาอย่างเงี้ย มีแบบ เติมกำลังเติมกำลังใจให้กันยังไง
โอ้ น้อยมากคืออย่างเวลาหนูไปกองหนูแทบจะไม่ไม่เล่นไลน์ไม่แตะโทรศัพท์เลยอะค่ะก็ อืม
นิชา
ค่ะตามตามโอกาสแบบว่างก็ เมื่อไหร่ก็เออถ้าได้เจอก็เจอค่ะ
พี่อยากรู้อย่างแฟนคลับเขาลุ้นเหมือนพวกพี่ไหม
เออ
เท่าที่ตัวเอง feedback มา
เขาก็ แต่เขาก็ดูสบายๆกันนะคะ
จริงเหรอ
ก็หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็สบายๆเพราะว่าเอม ถ้าทุกอย่างสบายใจหนูว่ามันมันคือความที่พอดีแล้วว่าโอเคที่สุดแล้วอะ
พี่ให้สถานะสบายใจตรงนี้ได้ไหม
สถานะสบายใจ
เออ
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณมากหนูได้คำตอบแล้ว
เออ เนาะ
ค่ะ
ได้ไหม
ค่ะก็ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ
สถานะสบายใจนั่นแหละ
สถานะสบายใจ <laughs> แบบแบบ ค่ะ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ